เฮ้ยมี่
หึ
คนเมื่อกี้น่ารักว่ะ
คนไหนวะ
ที่เราเดินผ่านมา
อ๋อเพื่อนตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
เออนั่นแหละ
ได้อยู่
คิดเหมือนกันปะ
ได้ดี
โอ้ยเฮีย โคตรเละเลยว่ะ
ไปหาที่นั่งกันไหม
ปะ นั่งตรงโน้นปะ
อืม
สัตว์เอ้ย
อ่า จะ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 
อ้าวเด็กใหม่เหรอ
อืมเด็กใหม่อ่ะ
มาจากไหนอะสองคนเนี้ย
อ๋อมาต่างจังหวัดอ่ะ
ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหม ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไร ก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
What's your name is? Who you came with? Southside right here, baby, baby. ถ้าถามตรงๆก็บอกตรงๆไม่อยากเป็นเพื่อนคุณหรอก เพราะอย่าไปสนในคำที่เพื่อนคุณบอก ว่าอย่าไปฟังเขาเธอเองคงตามไม่ทันเขาไม่คิดจะต่อแย่แต่อยากจะแค่อยู่ได้ถึงยันเช้า อ้าว I just wanna see you smile เธอบอกสาวๆเขารู้ทุกพี่น่ะร้ายแต่กับเธอผม sincere และ girls in here แค่อยากรู้จักเท่านั้นกับวันนี้จะจำกันไม่ได้
ว่าไงมา Hi you're right ฮะ ก็แค่ผู้ชายไม่อันตรายรีบตาเราใส่บราหันไปในคลับทั้งซ้ายทั้งขวาก็ไม่เห็นมีใครกล้า และอยากรู้จัก Wanna know ชื่ออะไรฮะ อยากแลกเบอร์เธออ่ะว่า your digit world อาจแลกเจอแต่เอ๊ะรู้สึกเหมือนพรหมลิขิต girl อาจไม่สนิทแต่นับปนาวจนถึงอาทิตย์ที่จะ be the only one that I love be with girl.
และในคืนนี้ที่เราได้มาพบกัน ที่ฉัน
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดีอย่ามีอะไรให้เสียใจส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยต้องเป็นใครให้เธอได้กับเขาและจงโชคดีอย่ามีอะไรให้เสียใจส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยต้องเป็นใครลืมว่าเคยต้องเสียใจที่เธอไม่เอา
นี่ดูอะไรนี่ดิ เฮ้ย เลิกกับไบร์ทแล้วเหรอ เฮ้ย เป็นไรวะ
เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีว่ะ
ทำไมวะ
ตลอดเวลาที่คบกับไบร์ทอะเขาคิดถึงแต่จิมมี่ แค่อยากรู้จักกับจิมมี่มากขึ้น แต่ไม่รู้จะมีทางไหนอะที่ทำให้เขารู้จักกับจิมมี่
โอ๊ย ตายแล้ว
ได้ยินหมดแล้วสินะ
อืม
แล้วรู้สึกยังไงอะ
เฮ้ยเอิญแต่ไปมันก็เพื่อนเราว่ะ
สิ่งที่ฉันกลัวคือคำตอบ โอ้ คำพูดของเธอจากฉันยังจะโลกและเธอจะไม่สนใจนึกถึง ทุกครั้งที่ฉันได้กอดเธอ ฟังหัวใจ อย่าเก็บวันเวลาไว้ไม่ไป ไหน ฉันคงพออยู่กับจุดนี้ไม่เคยท้อเพราะรัก สิ่งที่ฉันกลัวคือคำตอบ ฟังหัวใจ อย่าเก็บวันเวลา